เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
กินเขาน่ะตัวเองจับดูมันแข็งอยู่ใช่ไหม
แข็งเขาก็รูดมัน
มันจะเป็นไหลลงงี้ใช่ไหม
ไหลลงปุ๊บเขาก็รูดลัน <laughs> ก็รูดขึ้นคืน
<laughs>
ให้มันไม่ให้มันไหลลง
มันจะเป็นก้อนน่ะทุกคนมันจะเป็นก้อนแข็งๆจากตรงนี้แล้วมันก็จะ
มันจะวิ่งเขาเรียกว่าหนูแลนหนูแลน
วิ่ง ตัวเองเห็นจับเห็นใช่ไหมว่า
เมื่อก่อนหนูแลนเขาก็บีบขึ้นคืนให้มันกลับไปอยู่ตรงเดิมของมัน
มันจะ โอ้โหมันแบบมันจะเป็นปั้นขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันก็สิแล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 ้วแบบ
แล้วค่อยๆบีบ มือเขาปุ๊บรูดคืนเลย
โอ้ โคตรทรมานน่ะใครเคยเป็นบ้าง ตอนแรกปกติมันเป็นขานี้นะขาขวานี่เมื่อคืนมันเป็นขานี้ได้ไง
เดินเยอะไงเมื่อวานนี้ไปวัดด้วยไง เดินเยอะมากก็เลยแบบมันก็เลยเป็นตะคริวกินเพราะว่าคนท้องก็จำเป็นนะเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะมันรับแรงมากไม่ได้
ใช่
อ่ะทุกคนตอนนี้กดได้เลยค่ะตอนนี้เหลือแค่หนึ่งท่านสุดท้ายนะครับเหลือหนึ่งท่านสุดท้าย
พี่เราจะมาตอนไหนตัวเอง
ไปส่งแม่พี่ก้องออกมาแล้วไปส่งแม่พี่ก้องแล้วไปส่งแม่พี่ก้องอยู่เนี่ยคลองเจ็ด ก็กำลังออกมา เคยเป็นปวดมากค่ะปวดมากยิ่งท้องใหญ่ยิ่งจะเป็นบ่อยจ้ะ
ใช่ไหมมันเจ็บมากมันจะปัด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 บีบบีบคือสิตายนี่แหละทุกคน
อ่ะหมดแล้วครบมัง
บัดที่นี่อันสิยางยางลงไปเงายางกระเพกเลยอ่ะ
ยาวยาวยาว
เดินกระเพกเลยอ่ะคูปองหมดแล้ว
คูปองหมดแล้วนะครับ
คูปองหมดแล้วค่ะทุกคน
หมดแล้ว มีคนไปลักกด1490
เหรอ
ใช่
สั่งคอลลาเจนแล้วนะคะขอบคุณค่ะพี่โอ
มีคนได้275 บาท มีคนได้305 บาท
โอ้โห
ลูกค้าใหม่ ราคาดีจริงๆ ใครได้ราคาต่ำกว่า200-300นะครับกด2เซตเถอะ ถ้าเป็นผมผมกด2เซตนะครับ สั่งแล้วนะคอลลาเจนนะคะขอบคุณครับพี่โอขอบคุณนะครับตอนนี้หมดแล้วหมดแล้ว มีใครทันหมดทุกคนเลยนะ เขาถึงบอกคนท้องไม่ให้นอนคนเดียวเวลาตะคริวขึ้นมันจะไม่มีคนช่วย
ไส้
เขาจะแบบถ้ามันขึ้นสองข้างเลยจะเป็นไง
ตายขึ้นสองข้างเลยตาย
จะเป็นไง ร้องอ้าที่เสียง
ขึ้นสองข้างเลยต้องปล่อยให้มันไหลลงเอง
ตัวจะร้องยังไง
ขึ้นสองข้างก็ต้องปล่อยให้มันไหลเอง
มีครั้งหนึ่งตัวเองจะร้องไห้ที่มันขึ้น
มันเจ็บมากน่ะ
เหมือนแบบมันไม่ยอมลงน่ะวันนั้นเหมือนมันค้างอยู่เลยเนี่ยรูดไปมันก็ยังไม่ยอมไป จะให้มันเนี่ย
เขาว่า คลอดเจ็บคลอดลูกต้องเจ็บแบบนี้แน่เลย
ไม่รู้แล้วเลือกเอาเองเลยตัวเองเป็นคนคลอด อยากคลอดธรรมชาติหรือผ่าคลอดก็แล้วแต่
ตัวเองคิดช่วยเขาหน่อยสิ <laughs>
เอา ให้เขาช่วยคิดเหรอ
เออตัวเองคิดช่วยเขาหน่อย
คลอดเองได้ก็ดี มันจะได้หายเร็ว ก็เหมือนกันหายเร็วหมดแหละถ้าเรารักษา มันก็แบบเป็นแค่แผลใหญ่แบบว่ามัน ผ่านเนื้อหนังหลายชั้นเสียถ้าเป็นการผ่านะ ถ้าเป็นการแบบ
คลอดมันกับพรวดออกเลยเนี่ย
ธรรมชาติ ธรรมชาติมันก็จะแบบแค่เย็บเฉย
เฮ้ยมันจะเตือน
ๆนี่นะโลดูแลมีนึกภาพอยู่คนเดียวคนท้องไม่ออกเลย
คลอดลูกไม่เจ็บมากค่ะปะ
ใช่เขาผ่านเขาล่วงน้ำร้อนมาก่อนเลย
<laughs>
เขาเองก็ดีนะคะให้ธรรมชาติใช่ค่ะ ก็แล้วขึ้นก่อนกับคุณแม่นะครับตัดสินใจแทนเขาไม่ได้ครับเขาเป็นคนคลอดเขาเป็นคนเจ็บนะ ถ้าผมก็เลือกเองครับผมอันไหนที่ผม ที่ไม่กลัวผมอันที่ไม่กลัวผมสะดวกผมก็ทำอย่างนั้นแหละ
หนูว่าหนูจะไปเรื่อยๆว่ะทุกคน
ทำไปเรื่อย
หนูจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกิดแบบ หนูว่าหนูไปเรื่อยๆดีกว่าหมายความว่าไปเรื่อยคือถ้าหมอถามอ่ะหนูก็จะบอกว่าหนูยังไม่รู้แต่ว่าก็จะให้หมอวัดหัวลูกกับปากมดลูกไว้ว่าหนูสามารถคลอดเองได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าหมอว่าคลอดเองได้หนูก็จะไปเรื่อยๆก็คือ
อืม ถ้าไม่ได้ก็ต้องผ่า
ใช่
ก็ตามหมอแหละ
ใช่แต่ว่าถ้าหมอว่าคลอดเองได้ก็คือหนูก็จะไปเรื่อยๆหมายความว่า แบบปล่อยตามธรรมชาติถ้าเกิดรู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้อยากผ่าอะไรเงี้ยก็ค่อยนัดหมอผ่า <laughs> นึกออกว่าแต่ถ้าไปเรื่อยๆได้ก็แบบรอปวดท้องถ้ามันปวดมาแล้วเราก็กั้นใจเบ่งเลยอย่างเงี้ย ดีกว่า คลอดเองอย่าฉีดยาเร่งนะโคตรทรมานแต่ถ้าปวดธรรมชาติไม่ทรมานเขาบอกว่าฉีดยาเร่งคลอดทรมานมาก
มันขึ้นอยู่กับ
แต่ก็แล้วแต่หมออีก
มันขึ้นอยู่กับหมอมันขึ้นอยู่กับเด็กครับ
<laughs> ถ้าสมมติว่า
ว่าเขาควรเร่งหรือไม่
ถ้าแบบเปิดแล้วไม่เปิดเยอะสักทีก็ฉีดยาเร่ง
ถ้าแบบมันแบบ ถ้าแบบเปิดแล้วแบบไม่ยอมออกก็ต้องเร่ง ใช่ไหม เพราะมันอันตรายอันตรายต่อเด็ก
เอาเป็นว่าถามมาตอนนี้หนูก็ตอบทุกคนไม่ได้หนูขอให้มันเป็น ในช่วงที่ท้อง8 เดือนละกันหนู